สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวยเนาะ ต้นไม้ประดับเขา สวยสวยเพื่อนๆ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง พาทุกคนออกเดินจ้ะ ออกเดินไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆเอ้ย ไม่รู้จะไปไหน ออกกำลังกายจ้ะ ทำงานเสร็จแล้วก็พาออกกำลังกาย น้ำมูกไหล โทษที ช่วงนี้ก็ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีจ้ะ ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีเห็นไหมนะ จะออกสีแดงๆ ส้มๆ สวยนะ สวยๆ แต่ว่าถ้าซื้อต้นมาปลูกนี่แพงมากเพื่อนๆ ต้นเนี้ย สวย วันนี้ก็มันบอกไม่ถูกเพื่อนๆนะ แบบอากาศเดี๋ยวก็มีฝน เดี๋ยวก็ฝนหยุด มันก็ปรอยๆ รินๆ นะจ๊ะ ไปเดินด้วยกัน แดดไม่มีหรอกจ้ะ หน้านี้หาแดดยาก จะบอกไว้ก่อน หน้าหนาวอย่างเงี้ยหาแดดยากเพื่อนๆเอ้ย ถ้าว่าโชคดีจริงๆ ก็มีแดด แต่ว่าแดดออกมันก็ไม่ได้อุ่นอะ ตาจอยก็มองดูเห็ดจ้ะ เพราะช่วงนี้เห็ดหูหนูมันชอบออกนะ จอยก็จะดูหามองอย่างเงี้ยจ้ะ บางทีมันก็อยู่กับต้นไม้ที่ตายแล้วที่ร่วงนะ ตามพื้นอย่างเงี้ยมันก็ขึ้น ถ้ากับกิ่งไม้ที่ตายแล้วอะจ้ะ ขอนไม้ที่ตายแล้ว แต่บางอันก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่กำลังสดๆ ที่จอยถ่ายให้ดูนั่นแหละ นี่ๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เห็นละ เขาเป็นต้นไม้ มันจะกึ่งต้นไม้ตายกับกึ่งต้นไม้เป็นนะเพื่อนๆนะ นี่ นี่เห็ดหูหนูจ้ะ นี่ นี่นี่นี่ เราก็ต้องเอาไปทำความสะอาด อันนี้ก็คือเน่าแล้ว อมน้ำ อันนี้กำลังขึ้นนี่ ตุมุติมินี่ นี่อย่างเงี้ย นี่ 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 นี่อย่างเงี้ย เอาไปก็ไปทำความสะอาดเอาจ้ะ นี่อันนี้จะดอกใหญ่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยจ้ะ มันจะขึ้นตามอย่างเงี้ยเนี่ย ต้นไม้แบบเนี้ยมันจะขึ้น ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะทุกคนนะ แต่เนี่ยอย่างที่จอยบอกเนี่ยจ้ะ กำลังขึ้นตุมุติมินี่ จอยก็จะพาทุกคนน่ะดูเห็ดนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ก็คืออย่างที่จอยบอกอะจ้ะ เห็ดหูหนูกำลังออกนะ กำลังออกตามพื้นที่ที่จอยพาทุกคนมาดูนี่ก็คือพื้นที่ที่ว่าจอยมาบ่อยๆ มากับพี่แอนดี้มั่ง มาคนเดียวมั่งอย่างเงี้ยจ้ะ ตรงเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าป่านี่โดนถาง โดนถาง โดนถางแล้วมันยังรกบางช่วงอะจ้ะ เดี๋ยวจอยจะกลับไปดูตรงที่ว่ามันเคยขึ้นนะ แต่แถบที่พี่ทรายอยู่นะ จอยจะบอกไว้ให้เยอะมากจ้ะ ทุกคนกำลังออก ถ้ายิ่งฝนตกเยอะๆเนี่ย มันจะบวมน้ำอย่างเงี้ยจ้ะ นะ มันจะอวบแล้วบวมน้ำจ้ะ นี่ทุกคน นี่ นี่ก็กิ่งไม้ที่หักจ้ะ อยู่กับพื้นก็มีนะ อย่างเงี้ย คือกิ่งไม้ที่ตายแล้วจ้ะ ดอกเขาก็ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะอยู่กับต้นไม้กิ่งไม้ที่ตายแล้วเหมือนกันจ้ะนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ เห็ดทุกอย่างมันก็สกปรกทั้งนั้นแหละเพื่อนๆนะ จะกินก็ทำความสะอาดล้างให้ดีๆอะจ้ะ จ้ะ เก็บไปเลยทุกคน ยังออกไม่เยอะนะเนี่ย เริ่มออก นี่เขาเริ่มออกทุกคน เอาไปเก็บไปก็ไปทำความสะอาดเอาจ้ะนะ นี่ทุกอย่าง กินก็ต้องทำความสะอาดแหละเนาะ นี่จ้ะ น่าจะเห็ดจะก็เก็บให้ดูอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะ มันก็ไม่ได้มีเยอะหรอกเพื่อนๆช่วงเนี้ย แต่มันกำลังออกไง นะเห็ดหูหนูอะ บุกป่าเพื่อนๆเอ้ยดู ไปถ่ายเพื่อนๆดูนั่นแหละ เห็นไหมล่ะสภาพอะออกมาคนเขามองจอยเต็มเลย เขาบอกว่าจอยไปทำอะไรอย่างเงี้ย สวยเนาะเนี่ย ข้างๆนี่สวยๆดูดิ เนี่ย สวยดี งาม ข้างนอกใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วทุกคน ชอบมากเลยนะ ช่วงเนี้ย ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยสวยจอยชอบ ส่วนทางนู้นก็เปลี่ยนสีเยอะอยู่ มืดมองไม่เห็นหรอก ไปๆเนี่ยสวย เปลี่ยนสีสันสวยงาม นี่สวยๆนะทุกคน ดูสิ ต้นอะไรก็ไม่รู้ Robin bird จ้ะ เห็นไหมทุกคน งามนะ งามงาม ตัวเล็กๆ เสียงเพราะเพราะ เดี๋ยวเขาก็ร้องจ้ะ จอยก็มาทำงานอีกจ้ะนะ มาถ่ายแอปเปิลให้ดู ปีที่แล้วมันจะดกมากทุกคน แอปเปิลต้นนี้นะ เสียงนกบินเพื่อนๆเอ้ย กระรอกกระแตก็วิ่งนี่ แอปเปิลจะดกมาก ปีที่แล้ว ปีนี้ก็พอมีจ้ะนี่แต่มันยังลูกไม่แดงนะเพื่อนๆนะ ลูกสีเขียว แต่ว่าเปลือกจะหนามากจ้ะแต่ว่าเปลือกจะหนามากทุกคนนะ ลูกใหญ่ใหญ่ แต่เปลือกหนา เราจะหาไม้สอยก่อนทุกคน นะนั่นร่วงแล้วนะหนึ่งลูก อ่ะ มันไอ้นี่ ทุกปีอะมันจะดกกว่านี้จ้ะ ปีนี้มันไม่ค่อยดกหรอกเพื่อนๆ นี่ อ้าว ร่วงแล้วนี่ แต่อันไหนที่ร่วงมากๆ นะ ก็จะเก็บเอาไว้ให้นก ให้กระรอกกระแต จะให้เป็นอาหารสัตว์ทุกคนนะ จอยจะเอาอีกสักลูกจ้ะ แต่ว่าเปรี้ยวเหลือเกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันแข็งจ้ะ เปลือกมันนะ โอ้โห น้ำ เอากันนะทุกคน ก็จะได้ นี่นี่นี่ร่วงละ นี่จะมีเน่านิดนึง แต่ลูกเบ้อเร่อจ้ะ นู่น ข้างบนน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ เอาได้ไหม นี่ทุกคน นี่อยู่ตรงนี้นี่ มันเยอะอยู่ แต่เอาไม่ค่อยได้ ต้องเอาไม้จ้ะ นี่ทุกคน อย่างนี้ มันไม่หวานนะ จอยจะบอกไว้ก่อน บอกอีกรอบ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวยังกับมะม่วง น้ำดอกไม้อะจ้ะ กินไม่อร่อยจ้ะ พันธุ์นี้นะ แต่ว่าถ้าใครชอบกินของเปรี้ยวอะเพื่อนๆ นะ แทนมะม่วงพันธุ์นี้เลยจ้ะ แต่ว่าเปลือกจะหนามากเพื่อนๆ หนาหนา คือที่ว่าร่วงมาแล้วก็กระรอกกระแตก็จะกินจ้ะนะ ก็ปล่อยไว้เป็นอาหารสัตว์ แต่ข้างบนอะจะมีแต่ลูกใหญ่ๆ จ้ะ นู่น นี่เห็นไหมลูกเนี้ย ลูกใหญ่ๆ เนี่ย เนี่ยจ้ะ ลูกก็ประมาณนี้ อยู่ในกระเป๋าจอยด้วย ลูกใหญ่มาก เนี่ยจ้ะทุกคน ลูกเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยเนี่ย เนี่ย ลูกใหญ่จ้ะ เปรี้ยวนะ จอยบอกไว้ในคลิปนี้ก็คือเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริงๆ ทุกคน กินแทนมะม่วง เลิกงานแล้วจ้ะ พายแอปเปิลกลับบ้าน แดดออกละ นี่จ้ะ ช่วงนี้ก็ประมาณสักประมาณใกล้จะเที่ยงแล้วจ้ะ รถก็เริ่มเยอะทุกคน ข้างหน้าก็ใบไม้เปลี่ยนสี อากาศก็หนาวจ้ะนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าหนาวมากมายขนาดนั้นจ้ะ ก็มีความหนาวอยู่ ต้นไม้สวยเนาะทุกคนเนาะ เปลี่ยนสีนะ เห็นไหม สีเหลืองงามงาม สวยดี ไปจ้ะ เดินต่อไป มันจะมีสีออกแดงๆ ด้วยจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยจะให้ดูเนาะ ตรงนู้นจะสีเหลือง <coughs> เสียงแหบเพื่อนๆ เสมหะ นู้น ตรงนู้นสวย มุมนี้ก็สวย นี่ มุมนี้ก็สวย สีแดง สีแดง เห็นไหม ห้องข้างหน้าน่ะ คือแบบร่วงทิ้งหมดละ ใบไม้น่ะ ร่วงทิ้ง อันนั้นก็เริ่มเหลืองเริ่มร่วงจ้ะ แต่อันเนี้ยสวย ต้นสีเนี้ยจะสวย สีออกแดงๆ ส้มๆ ส่วนนู่นก็เหลืองเริ่มก็ร่วงทิ้งหมดแล้วแหละทุกคน จะเหลือแต่แบบกิ่งอะเพื่อนๆ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละ จะให้เห็นแต่กิ่ง พอหน้าร้อนเขาก็เริ่มผลิใบขึ้นมาใหม่จ้ะ ต่างประเทศมันก็จะได้เห็นหลากหลายฤดูจ้ะเพื่อนๆ สวยไหม มุมนี้สวยเนาะ สวยสวย ที่ธรรมชาติ แต่ละฤดูกาลเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า พอใบเขาร่วงแล้วเขาก็จะสกปรกแบบนี้เพื่อนๆ เห็นไหม สกปรกไหมล่ะ สกปรกเนาะ ตัว นี่ร่วงเห็นไหม ถ้าลมแรงๆ อีกสัก 2 วัน 3 วันนี่เพื่อนๆ เอ้ย จะสกปรกน่าดู ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ร่วงมาก็กองๆ กับพื้น แต่ว่าไม่มีใครมากวาดนะเพื่อนๆ นะ บางคนบอกว่าจะมีเทศบาลมากวาดมาอะไรไหม เขากวาดถนนแต่เขาไม่มากวาดข้างบนนี้จ้ะ ไม่มีใครเข้ามากวาดข้างบนนี้หรอกจ้ะทุกคน เดี๋ยวใบไม้นะ ข้างบนเนี้ยไม่มีใครมากวาดนะ กวาดแต่ถนน แต่ต้นข้างหน้านะก็สวยเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยพาดู ต่อไปก็จะเห็นแต่กิ่งอะจ้ะ จะไม่ค่อยเห็นสีเขียวสักเท่าไหร่ <coughs> เสียงแหบโทษที ต้นเนี้ยข้างหน้าเนี่ย ร่วงไวมาก เหลืองก็เหลืองไวไว ร่วงก็ร่วงไวไวนะ เห็นไหมข้างหน้าน่ะ ร่วงไวมาก เหลืองไวมาก ถ่ายย้อนหลังให้ดูอีกสักหน่อย เห็นไหมทุกคน สวยเนาะ เหลืองอร่าม งามมาก ไป ทีนี้ไปกัน ให้ดูแล้วก็ไปต่อ มันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ แต่ตรงเนี้ยจะสวยเนี่ย ต้นเนี้ยจะสวย นี่ สีเนี้ยจะสวยมาก จอยชอบ เป็นใบไม้ที่สวยนี่ ต้นสีเนี่ย นี่ใบมัน นี่ สวยนะ นี่ สีนี้จะสวย หลากสีสันจ้ะ ด้านหลังก็เหลืองงั้นน่ะ จ้ะ จอยก็วันนี้ก็นะ คลิปนี้ก็มีทั้งพาไปเก็บเห็ด แล้วก็เก็บแอปเปิลที่ทำงานจ้ะ ไม่มีใครเขาหวงหรอกเด้อเพื่อนๆ แอปเปิลที่ทำงานนะ สำหรับคนทำงานในนั้นนะ แต่คนภายนอกเข้าไปเก็บไม่ได้จ้ะ นี่ใบไม้ สีสวย แล้วก็กลับบ้านแล้วเพื่อนๆ ทำงานเสร็จกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่าหาอะไรกิน สิ่งที่เขาเทๆ นี่คือ มันจะมีที่ทิ้งขยะจ้ะ พวกรีไซเคิลน่ะ เขาเรียกสกิปเนาะเพื่อนๆ เนาะ อยู่ตรงนั้นแหละ ไปจ้ะ กลับบ้านกัน จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย